อ่ะนั่นนั่น
โอ้โหอย่าบอกนะว่าจะลงอ่ะ
เฮ้ยดูต่อไป
อื้อหืออยากกินอยากกินจะกินให้ได้ปลาเนี่ยอยากกินมากโอ้โห
อย่าให้มันรู้ว่าตัวเองถ่ายมัน
เออเออเฮ้ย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 จะลงเหรอน้ำนะน้ำนะโอ้ดูปลารีบพากันว่ายมาเลยอะมาสิเจ้าเหมียวแน่จริงแน่จริงเองก็ลงมาเอ้ยถอยโอ้ฟอสอ่ะโอ้ฟอสอ่ะคิดว่าจะเอาจริงๆอะเนี่ยไปเลยลูกพี่ลงไปจับปลาเร็วโอ้ได้แต่มองได้แต่มองปลาก็ยั่วซะเหลือเกิน
ถ้ามันทำอีกรอบนึงนะเขาจะผลักมันตกแล้วไปลงคลิป
เหรอเอาสระเด็กนั้นนะทำเป็นบ่อปลาแทนไอ้นี่
ปลาหายไปเลย
เรียบร้อยเลยดำเนินจริงๆ
อะไรอ่ะ
เออแป๊บเดียวปลาเปอร์ไม่กินละแอบมากินนมแทนเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาเนี่ยนมทรงเครื่องดูจบเลยอร่อยเลยน่ะโหเป็นแผนปะเนี่ย
แม่มันทำไอ้นี่ไอ้นี่รับผลประโยชน์
หัน หันไป หันไปขายปลาให้แป๊บเดียวเองอ่ะ
แต่ว่าถ่ายคลิปไอ้แมวนี่ไอ้นี่ชอบเรียกกินนมในนมในแก้วมัน
โอ้จบข่าวไม่ได้กงได้กินแล้วนมทรงเครื่อง
เอา